เดี๋ยวมาช่วยกันลุ้นนะว่า จะโดน เรามาลุ้นกันว่าจะโดนฝนไหม โอ้กระดาษโอยอ่ะมีเลขเดียวเหรอ ใช่ครับ 004เนาะ สวัสดีครับ โชคดีครับผมขอบคุณครับ พี่ดูดีข้างหลังเนี่ยโดนไหมเนี่ย ผู้รับเหมา ดูดิพี่กดใจกันได้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วิ่งหนีฝนด้วยกันไหม นี่ก็ร้อนเนี่ยพัดลมสองตัวสามตัวแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ผู้รับเหมา เนี่ยพี่มันยังไม่ตกนะไม่รู้จะตกหรือเปล่า ดูข้างหลังดิ คนยังไม่มาเลยครับ ลูกค้ายังไม่มาเลยลูกค้าเพิ่งเริ่มเดินเดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูนะ ดูเนี่ยดูเลย เดี๋ยวเก็บ เก็บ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 โอ้มาเลย แก้ผ้าดิจ้า แก้ผ้าแก้ผ้า หมดแล้ว บอกแล้วไงมันมาฝนอ่ะ หนึ่ง พอพอแล้ว คน เดี๋ยวนะ ไปแล้ว เข้าตาแล้ว คุณ คุณมัน ยกไปจับไป ขาดูกันเลยเอา ฟ้า ลม เก็บน้ำมันก่อน เข้าไปลูกค้าช่วยกันจัดเต็นท์ด้วยนะ ช่วยกันจัดเต็นท์ด้วย แย่เลยครับ ขายเลย ขายไปก่อน ขาย ลูกลง ลูกลง เดี๋ยวไป ลูกลงบ้านหมดบ้านเนี้ย แย่เลย เสียงต้นไม้มาดิ <laughs> ฟังเสียงต้นไม้มาดิ ช่วยกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เราก็เก็บเราอยู่นี่ของเรานะ นี่ของเรานะ พังหมดแล้ว มาช่วยน้องกัน เขาจัดเต็นท์เนี่ย ลูกชิ้นด้วย ว้าว เอาไง เก็บเต็นท์หน่อย ไป เก็บเป๋าตังค์ก่อน ไปเข้ารถกัน เข้ารถกันเลย อันนู้น เอาไว้ ช่วยน้องเขาจับเต็นท์อยู่ ยกไปก่อนเลย ช่วยจับเต็นท์ มันหมุนเลยอะ ไม่ ไม่ มา ดีมันยังไม่มีฝนมาเนาะ มัน ไป ไป ช่วยจับไป ไป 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 ฝากไว้ ฝากไว้ อ๋อ โอเค จับไว้ ถ้ารถอยู่ข้างล่างหมดนะ อย่าอยู่นะ เออ ฝนตกแล้ว เก็บของกัน ที่อุตรดิตถ์ครับที่อำเภอตอนครับตลาดน้ำอ่างครับจากไหนน้ำอ่างครับน้ำอ่างตลาดนัดโคกระบือครับตรงนี้เป็นตลาดโคกระบือแล้วก็เย็นวันจันทร์ก็จะมีตลาดนัดครับ แล้วมันตีไปตีมาโซนลมอ่ะเป็นลมหมุนๆเลย ตกได้อย่าเป็นลูกเห็บนะ <laughs> ตกได้อย่าเป็นลูกเห็บนะ สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ อุตรดิตถ์ครับอำเภอตอนครับ ฝนลงแล้ว
เอาตลาดมาเฉยมาเฉยเลย
ชอบสิฝนตกอ่ะใช่ไหม
เป็นลูกแม่ค้าต้องอดทน
พี่ชอบใช่ไหมฝนตกอ่ะ เย็นเลยเย็นเลยพี่ชอบเลย
เหมือนกินฝุ่นเลยอ่ะ
ฝุ่นเข้าหน้าตกซ้ายตกขวาเลยฝุ่นอ่ะ <laughs> ลักกี้ครับลักกี้ครับลักกี้เป็นลูกแม่ค้าสู้แดดสู้ฝน
ที่ เก็บแล้วอยู่ใต้รถกับพ่ออีกอ่ะ
ที่ไหนได้เลย <laughs> ลักกี้ไปส่งพ่อก่อน เอาลักกี้ไปส่งพ่อมันก่อน
โอ้ยพ่อกับลูกคนเดียวกันเลย
<laughs> มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาทาง